สวัสดีค่ะสวัสดีเทรนเนอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็นี่เราอยู่กับเทรนเนอร์เราก็อยู่กับนักฟิตด้วย <laughs> นะคะ ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลละนะคะ ก็วันนี้นะคะเพก็ช่อง Fit Inspire นะคะ เรามีเคล็ดลับนะคะ ดีๆ ที่จากเทรนเนอร์เนี่ยจะมาแบ่งปันให้กับพวกเราแต่ว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกของ
อืม
สาวๆนะคะ
Oh my god.
ก็คือเรื่องของพุงหมาน้อย
ครับผมมาน้อย
เออนะคะก็จากที่เทรนเนอร์เนี่ยดูแลแบบลูก train มาเยอะมากๆนะคะ น่าจะ เจอแบบหลายคนเนาะใช่ไหมที่จะโฟกัส
ใช่ครับ ใช่ใช่
เรื่องแบบพุงหมาน้อยนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นปัญหาของสาวๆเลย
ครับผม อืม
เออทีนี้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลย
ทีนี้ อยากให้เทรนเนอร์แนะนำก่อนว่าในเรื่องของพุงหมาน้อยเนี่ยมันเกิดมาจากไหนจากอะไรแล้วเราจะแก้ยังไงได้บ้างอืม
อืม ครับก็เกิดจากการกินนะครับ
เกิดจากการกิน
ฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายหรือว่าหรือว่าจะเป็นกินเกินที่ร่างกายกำหนดไว้ก็คือกินเกินอ่าการเผาผลาญของร่างกายที่ร่างกายสามารถรับไหวครับผมถ้าเกินมามันก็จะทำให้สะสมตามตามซอกตามพุงต่างๆครับผมอืม
มัน
ครับผม สาเหตุที่เกิดขึ้นที่เกิดจากการกิน
ก็ จากอาหารการกินของเรา
อาการกินแล้วก็การ cardio การขยับน้อย การขยับน้อยกว่าการกินอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ เอ่อมันสะสมตรงหน้าท้องด้านล่างได้เป็นอันดับแรกเลยเนาะครับผม
แล้วทำไมมันต้องไปอยู่แบบหน้าท้องซะเยอะเลย
ใช่ถ้าถ้าเห็นถ้านึกถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยมันก็จะคือ เอ่อห้องเก็บของของร่างกายของเราก็คือหน้าท้องอะเป็นห้องเก็บของที่แรก เออถ้าเกิดเรากินเข้าไปใช่ไหมมันก็ไปเก็บที่หน้าท้องหน้าท้องหน้าท้องจนมันเต็ม จนจนห้องมันเต็มห้องมันเต็มมันก็จะไหลไหลออกมาตามระยางต่างๆเช่น ออกไหลออกมาจากห้อง
ตามส่วนอื่น
อ่าและตามส่วนอื่นตามแขนตามขาแต่พอเอ่อการ
อ่า
<coughs> การเก็บออกไปการเก็บของออกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆอะ วับเข้าไปในในห้องห้องเก็บของหน้าท้องเราแล้วก็ออกจากหน้าท้องของเราออกไปที่อื่นไม่ได้ มันต้องค่อยๆเก็บจากแขนจากขาลงไปที่หน้าท้องไปที่สุดท้าย
อ่า
อ่าอันนี้คือหลักการของร่างหลักการของร่างกายของมนุษย์ครับผม
อ๋อ อ๋อ
ครับ
คือต้องบอกว่าในความเข้าใจของของเอ
อืม ครับ
คิดว่าที่มันไปอยู่หน้าท้องเพราะว่าในช่วงของหน้าท้องอ่ะมันมีแบบพวกอวัยวะที่สำคัญเยอะ
อืม
มันเกี่ยวไหมมันก็เลยแบบเหมือน safety
ด้วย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 ครับใช่
มันก็เลยแบบ safety ใช่ไหมอ่า
ป้องกัน protect ใช่ใช่ใช่อืม
คือมันมีแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวไม่พอมันก็
ไขมัน
ไขมันมาช่วยแบบปกปิด
ใช่ ปกปิดอวัยวะ
อ่าเวลาที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดเนี่ยอย่างแรกเลยคือไม่เอาเข้า
อืม ไม่เอาเข้าใช่เอาออกเอาออกเอาออกให้เยอะที่สุด
<laughs> ไม่เอาเข้าแล้วก็เอาออกอ่า
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ไอการเอาออกเนี่ยแหละ
อืม
เออนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาให้เทรนเนอร์นะคะ
ครับ ครับ
ผู้มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะมา
อืม ครับยินดีครับ
มาให้คำแนะนำที่ถูกต้องแล้วกันเนอะว่าถ้าเราจะออกกำลังกายแบบเหมือนเอา
ครับ อืม
ไขมันหน้าท้องออกเนี่ยเราจะต้องทำด้วยวิธีไหนนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขอเป็นท่าแบบยืนหมดเลย
ครับ อ่า อืมได้
เออจริงๆมันมีท่าท่านอนด้วยแหละ
ได้คิดว่าได้ ถ้านอนถ้านอนเนี่ยจะโดนหน้าท้องมากกว่าแต่วันนี้ที่ให้เล่นท่ายืนอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
มูฟได้ง่ายหนึ่งคือมูฟได้ง่ายสองก็คือ มันจะได้ออกกำลังกายได้กลุ่มหลายๆกลุ่มกล้ามเนื้อครับไม่ว่าจะเป็นขาเอยแขนเอยน่ะออกไปพร้อมๆกันมันจะช่วยให้ลดสัดส่วนของร่างกายทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึงพุงหมาน้อยด้วย
อืมคือคือจริงๆแล้วอ่ะเอ่อที่อยากขอเป็นท่ายืนเพราะว่า
ครับผม
เหมือนเวลาที่หลายๆคนเนี่ยอยู่ออฟฟิศ
อ่าอ๋อโอเค
อ่าทำงานอยู่ออฟฟิศ
อืมอืม
คงไม่สะดวกที่จะลงไปนอน <laughs> แล้ว
อ่าอ่าไปนอนแล้วก็ซิทอัพ
ลดพุงอะไรเงี้ยอ่าใช่ไหมคือเหมือนอยู่ที่ทำงานแล้วก็แบบเอ้ยนั่งเก้าอี้มาแบบโอ้โห
อ่า โอเค อืมอืมอืมนานละ
นะ คือเราลุกขึ้นมายืนแล้วก็เราอยากลดพุงอ่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพอคนทำงานออฟฟิศอ่ะเวลาเขานั่งน่ะเขาจะรู้เลยนะเขามีพุง
อืม อ๋อครับใช่ครับ
อ่ามันจะรู้แบบมันจะนั่งเล่นพุง
ใช่ใช่
<laughs> เออ
ผมเป็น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 นั่งนั่งอื้อนั่งอื้อตอนเช้าเนี่ยก็จะคอยจับละมาหรือยัง
เออเออเนี่ย มามาแล้ว
อ่า
เออนะคะก็เลยอยากได้แบบเป็นท่ายืนนะคะเพื่อให้กับเพื่อนๆที่ทำงานแบบออฟฟิศเวลานั่งแบบทำงานออฟฟิศโอ้โหไหนจะอาการออฟฟิศซินโดรมอีกนะคะไหนจะอาการแบบลงพุงอีกนะคะก็เลยอยากเอาเคล็ดลับท่าที่เกี่ยวกับการลดพุงหมาน้อยนะคะก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากนะคะอยู่ที่อยู่ที่การ
อืมได้ครับ อืม อืม ครับผม อืม
ทำแล้วทำถึงแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่จริงๆมากครับถ้าทำเป็นประจำทุกวันทางอย่างสม่ำเสมอ
อ่าช่วยได้มากเลยนะคะ
ช่วยได้มาก ใช่แต่ถ้าทำนานๆทำทีก็ ช่วยได้น้อย <laughs> ตามนั้นเลยครับ
เออ เรามาทำให้มันเป็น ชีวิตประจำวัน
อืมใช่เป็นรูทีนเป็นไลฟ์สไตล์ไป
อ่ามันก็จะได้แบบ ช่วยได้นะคะวันนี้ก็ขอสี่ท่า
ได้ครับยินดีครับสี่ท่า
อ่านะคะเดี๋ยวให้เทรนเนอร์ช่วยสอนเลยดีกว่าเนอะว่าในแต่ละท่าเนี่ยทำยังไงบ้าง
อืม ได้ครับ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวท่าแรกเริ่มเริ่มจากเอ่อ ง่ายๆก่อนก็ได้ครับแค่เรากางแขนออกมาอย่างนี้ครับ อ่ะด้านข้างใช่ไหม กางแขนออกให้เรานึกถึงว่าเราอ่ะนี่คือนี่คือกลางแกนกลางของเราก็คือเป็นเหมือนเป็นเหมือน center ไว้ แล้วก็เราก็แค่งอตัวคั้นเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็เอามือแตะคั้น
อ่า
แล้วก็กางออก แล้วก็ยืดแล้วก็ยืดเวลายืดให้เรายืดซี่โครงออกไปด้วย
อ่า
กล้ามเนื้อหน้าท้องจะโดนยืดออก
อ่า
แล้วก็เอาซี่โครงกลับเข้ามาหาสะดือมันก็จะยืด
อ๋อเราต้องเหมือนแบบเขมว
อ่า เขมวลงไปฟืบแล้วก็ยืดตัวตรงตัวลงแล้วก็ลงไปอ่า ตรงนะไม่ได้แอนไปด้านหลังนะตัวตรงๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ตบงอพร้อมกับงอตัว ยืดแล้วก็งอตัวเข้ามาดึงขาสูงๆจะได้ช่วยหน้าท้องจะได้ ห่อหน้าท้องเข้ามาที่เดิม
เราว่าแค่ท่าแรกก็ โดนแล้วอะ
ใช่ถ้าเก่งได้อาจจะโดนมากๆเลยครับอืม
เออเนี่ยแค่เนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
ใช่
เออ
อ่า
เหงื่อแตกแล้ว
ครับ
<laughs> เออ
พอจำได้ไหม
จำได้จำได้
จำได้นะอ่ะเราจะท่าที่สองไหม
ท่าที่สอง
ท่าสองเนี่ยไปด้านข้างบ้างเวลาเราเล่นเวลาเริ่มล้าแล้วเราไปเก็บด้านเอวด้านเอวสักหน่อยหนึ่งเอามือแตะนี้ทำมือนี้ทำมือกลางศอกนี้ก็ได้หรือว่ามือแตะหูก็ได้ได้หมดเลย
แต่หู
ทั้งสองอย่างเลยครับแล้วก็อาจจะ half squat ลงไปนิดนึง เพื่อส่งเพื่อส่งให้ขาเนี่ยยืดขึ้นอ่าถ้า squat จริงมันจะลึกอย่างขนาดนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครไหวก็ลองยืด
อ่าฮะ
<laughs> ลองยืดลงไปให้ลึกก็ได้ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อขาทำงานด้วยแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกอยากจะได้แค่ท้องด้านข้างเดี๋ยวก็อาจจะหย่อนนิดนึงแล้วก็
อ่า
เอียงตัวอืมเอาศอกอยู่ด้านนอก ใช่ครับย่อปุ๊บ
เดี๋ยวปึ๊บ
แล้วก็เอาศอกอยู่ด้านนอก อ่าจุดจุดที่คนสำคัญจุดที่ควรระวังก็คือให้ตรงเนี้ยโดนยืด อย่าไปโฟกัสที่กล้ามเนื้อโดนบีบนะ ให้มันยืดให้ได้ เออ โอเคอย่าเอาอย่าเอาขา ดึงขึ้นมาหาแขน ให้เอาแขนอะ ดึงขึ้นมาหาขามันจะโดนยืด
อ่า
อ่า
ดึงแขนไป
ดึงแขนไปขายกนิดเดียว
โน้มตัวไป
อืมแต่ถ้าเกิดเรา เราเราขาเยอะสูงเนี่ย
อืม
ตัวเราแทบไม่ได้ขยับเลยเอวเราไม่ได้ขยับเลย
อ่า
เราต้องขึ้นมานิดเดียวแล้วก็เอาเอียงเอียงตัวเอาเอวเราลงไปข้างล่างไปหาขา จะรู้สึกมากกว่าใช่ครับนี่คือนี่คือจุดที่ควรระวังนะ
อืม
ถ้าเล่นตรงนี้ผิดก็คือไม่โดนเอวเลยจะโดนแค่ขาอย่างเดียว ครับผม อืม นี่แหละครับแล้วก็อาจจะจับเวลาเล่นก็ได้ เซตหนึ่งสัก สองนาที ห้านาทีสิบนาทีได้หมดเลยครับผม
อ่า
เป็นไงบ้างครับสองท่าละ
หายใจแทบไม่ทัน
โอเคเดี๋ยวดูท่าที่สามนะท่าที่สามเราก็เอามือทำเหมือนเดิมกางแขนออกไปเนี่ยเก้าสิบองศาไปเงี้ย เออแล้วเราก็งอตัวคันช์ก็คือเตะขาไปด้านหน้า
อ๋อ
แล้วก็เตะขาไปด้านหน้าสลับไปเรื่อยๆอืม ใช่ครับยืดยืดแล้วก็เตะไปอืม อืมใช่ครับ ใช่ อืมอันนี้ก็จุดจุดที่ควรระวังก็จะเป็นส่วนของแกนกลางเหมือนเดิมครับพยายามยืดหน้าท้องแล้วก็หดงอตัวหน้าท้องขึ้นมา มันก็จะได้ในส่วนของหน้าท้อง
อืม
แต่ถ้าเรายืนตรงๆเนี่ยแตะๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็จะโดนแต่ขากับแขนมันก็ไม่ได้ขยับ ส่วน
เหมือนคนออกกำลังกายแบบ
เออมันก็ไม่ได้ขยับอะไรเราต้องโฟกัสในส่วนว่าเราเรากำลังทำอะไรอยู่เราต้องการได้ส่วนไหนเราก็ต้องงอตัวงอหน้าท้องไว้อืม
อ่า อืม
ใช่ครับผม ถ้าเกิดคนมีพุงเยอะๆอาจจะแบบรู้สึกแบบบีบอัดเข้าไปเลยนะถ้าเกิดว่าทำท่าถูกอะ ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ
โดน
<laughs> โดนไปสามท่าละ
โดนไปสามท่าแล้วโอ้โห
เออ โอเคเดี๋ยวท่าสุดท้ายดีกว่านะท่าสุดท้ายเป็น
ใช้ได้
twist เราก็ตั้งฉากนี้ อืม แล้วก็ให้เราบิดเอว บิดเอวก็คืออย่างนี้อึ๊บ ขากับแขนสลับกันให้เอาไหล่ไหล่โฟกัสที่ไหล่นะไหล่มาด้านหน้าเพราะก็ขาฝั่งตรงข้ามเนี่ย ดึงเข้ามา แล้วก็บิดตัว บิดตัว อืมอันนี้คือการ twist ตัวใช่ครับ อันนี้จุดที่ควรระวังนะครับเดี๋ยวลองหันข้างให้กับให้กับให้กับกล้องดูก็ได้ครับให้กระดูกสันหลังเราตั้งตรงไว้ ให้มันหมุนกล้ามเนื้อรอบแกนกระดูกสันหลังเรา ใช่ครับหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆตัวตรงๆอืมใช่ไม่ต้องก้มไม่ต้องเงยอันนี้จุดที่ควรระวังจะมีแค่ แกนกลางลำตัวอย่างเดียวจริงๆถ้าหมุนแรงๆนี่ดังหลังดังกรึบเลยนะ <laughs> โอเค
จัดกระดูก
ใช่กระดูก
เรียบร้อย
แต่ต้องแต่อยู่อยู่ในพื้นฐานของความปลอดภัยก็คือต้องให้กระดูกเป็นเส้นตรงนี้อยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
อืมแล้วเราก็แค่หมุนรอบหมุนรอบแกนกลางกระดูกสันหลังเรา
อืม
ใช่ครับแค่นี้เลยครับสี่ท่า
อืมสี่ท่าแล้วเวลาทำเนี่ยคือเราควรต้องทำแบบ
perfect
กี่
อืม
กี่เซต
อืมอืม
ที่มันจะมีแบบผลลัพธ์แบบ
ชัดเจนใช่ไหม
ใช่
ชัดเจนอ่ะ สี่ท่าเนี่ยต้องวนให้ได้อย่างน้อยๆสามสิบนาที
อ๋อสามสิบนาที
อ่าเราก็จะแบ่งครึ่งก็ได้สามสิบนาที
อ๋อก็คือเล่นไป
ก็เฉลี่ยไป
อืมสามสิบนาที
อย่างละกี่นาทีก็ว่าไปให้มันได้สักสามสิบอย่างน้อยๆต้องได้ยี่สิบก็ยังดีถือว่าเป็น
อืม
cardio ละ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีก็เล่นไปเรื่อย
อืม อืม น่าจะประมาณสักถ้าเกิดเล่นครั้งหนึ่งเหมือนแบบ ท่าละประมาณแบบยี่สิบครั้ง
ๆอืมยี่สิบครั้งน่าจะไม่ถึง
ก็น่าจะมาสัก
ผมว่าน่าจะได้สักสามสิบถึงสี่สิบครั้งอ่ะผมว่า
อ๋อต้องสามสิบถึงสี่สิบครั้ง
ใช่ใช่ผมว่าได้
อ่าเพื่อนๆเล่นเล่นห้าห้าทีสิบทีไม่ไม่ได้นะ
ผมว่าได้ยี่ครึ่งชั่วโมง คือคือถามว่าได้ไหมมันได้ได้สำหรับคนที่แบบเพิ่งฝึกเพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆอาจจะพอได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า
<laughs> อ่า
ท่านี้มันเริ่มง่ายแล้วคือไม่ต้องเล่นท่าอื่นเล่นท่านี้แหละแต่เอาเวลาให้มันนานขึ้น แค่นี้ก็เกิดความยากละ
อืม หมายถึงคือเล่นแบบไปเลยนับครั้งยาวๆไป
ยาวๆดีครับยาวๆไปเลย
อ๋อ
ใช่
คืออาจจะไม่จำเป็นต้องจำนวนท่าหลากหลาย
ไม่ต้องหลากหลายขอให้โดนจริงๆแล้วก็เล่นนานๆยาวๆเลยครับ
แต่ว่า
กำลังดีแล้วสำหรับกล้ามเนื้อพอรับไหวถ้าเยอะเกินอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hurt เดี๋ยวมันบาดเจ็บ เดี๋ยว pain painful painful
อืม ก็เป็นเคล็ดลับดีๆเล่นชอบเลย
<laughs>
<laughs> นี่ขนาดแบบเล่นแบบนะ
อย่างละสิบยี่สิบทีนะใช่
เออสิบกว่าทีเอง
ใช่ใช่ใช่
นะคะแต่ถ้าเกิดเหมือนที่เทรนเนอร์แนะนำเลยว่าถ้าเล่นหนึ่งท่าแล้วเราเล่นสักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบโอ้โหอันนี้น่าจะโดน
อืม โดนโดนโดน
น่าจะโดน
ซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆใช่
เออนะคะวันรุ่งขึ้นมาถ้ามีปวดร้าวก็
กินโปรตีนเลย กินโปรตีนเลย
<laughs> กินโปรตีนเลย
กินโปรตีนเลย
นะคะเอ่อจับโปรตีนใส่เข้าไปนะคะก็จะช่วยแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยเนาะจริงๆแล้วคือทุกคนก็มีแบบซิกแพคอยู่แล้วแต่ว่าไขมันมาปิด
ใช่ อืมอืม อืม ปิดทับ
อืม
ใช่
มันก็เลยมองไม่เห็น
อืม
อืมนะคะก็วันนี้เราได้เคล็ดลับจากเทรนเนอร์ไปสี่ท่าจุกๆอ่านะคะก็เพื่อนๆลองทำตามดู
ใช่ ครับผม จบ ใช่ใช่
เนาะน่าจะเป็นคลิปที่ช่วยเรื่องของอาการออฟฟิศซินโดรมจากการที่นั่งอยู่ในออฟฟิศนานเกินไปนะคะ
อืม ครับผม
เออแล้วก็ช่วยในเรื่องของปัญหาของทุกคนที่รู้สึกว่าพุงหมาน้อยของฉัน
มันจะไปละมันจะไปละ
อาจจะไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเรื่องของไม่เอาเข้า
ใช่ ใช่อย่าเอาเข้าเยอะ
<laughs> ไม่เอาเข้านะคะพวก
ใช่ junk food fast food หรือว่าจะเป็นพวก trans fat ทั้งหลาย
อืมไขมันทรานทั้งหลาย
ต้องระวัง
ตัวร้ายเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณเทรนเนอร์มากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันข้อมูลให้นะคะโอเค
ครับยินดีครับ ใช่ครับผมยินดียินดียินดี
นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากติดตามเทรนเนอร์นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทั้ง ไอ จีนะคะแล้วก็มี
ครับผม
YouTube ด้วย
ใช่ใช่ YouTube ก็ไม่ค่อยทำไม่ค่อยลงแต่
เออ
ไอ จี โอเคครับ ไอ จี ติดตามได้ ครับผม
เออนะคะ ก็สายออกกำลังกายอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ
ครับผมหลักๆคือเรื่องรถ แต่โอเคโอเคเราเราทำงานด้านนี้เราก็ทำได้ทั้งคู่ครับไม่เป็นไร
<laughs> อ่านะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ